ลมแรงๆ ค่ะ ที่ทำงานยายปลานะ พักเบรก 1 ชั่วโมง เลยมาเก็บภาพนะคะ ช่วงบ่าย บ่าย 3 บ่าย 4 โมง บ่าย 3 บ่าย 4 โมง 5 โมงนะคะ วันนี้เปิดก็เปิดจนถึง 5 โมงเย็นนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าอากาศมันบ่ดีก็บ่ค่อยมีคนนะ แต่ว่าเตรียมของไว้นะคะ พรุ่งนี้มีงานแต่ง คลื่นแรงๆ ลมแรงๆ เสียงคลื่นมันสาด มันสาด พายเรือกระทง ติดลิขสิทธิ์บ่ล่ะ ร้องนิดหน่อยบ่เป็นหยังเนาะ วันนี้บ่มีเป็ด บ่มีหงส์ขาวมาเด้อพี่น้อง ลมแรงหลาย บรรยากาศ คลื่นน้ำมันซัด เขาก็มีนะคะ เนี่ย กั้นน้ำ ภาพบรรยากาศ คุณผู้ชม โอ้ย นกน้อย นกน้อย เอาไปไหนแล้ว บ่มีหงส์ บ่มีเป็ดวันเนี้ย บรรยากาศแม่น้ำ Traunkirchen แต่แดดดีดี แดดออกแล้วลูก มันท้องฟ้า ดูท้องฟ้า ที่ทำงานค่ะ ก็จะมีสนามเด็กเล่นด้วยนะพี่น้อง ใครมีลูกมีเต้าพามาทานอาหารก็พามาเล่นได้พี่น้อง